คนโบราณของเราจึงเวลาเลี้ยงลูกเนี่ยท่านมักจะกล่อมลูก กล่อมลูกเป็นบทเพลงเนี่ยมีหลักธรรม นอนสาลาลับตาแม่สิกอม คำแพงแม่เนี่ยเอ้ย คำแพงแม่เนี่ยเอ้ย แม่ไปให้เอาไข่มาหา แม่ไปหน้าเอาปลามาป้อน แม่เลี้ยงหมอนเข้าป่าสวนม่อน เด็กอ่อนซ่อนมันลุกมันตื่นลูกหน่อยให้ง่มไต่กระบอง คำนี้สะท้อนภาพชีวิตทั้งหมด ท่านจะเอ่ยเอื้อนไพเราะมาก หลังจากนั้นจะเล่าให้ฟังตอนแรกว่า แม่ไปไร่ก็ตาม พ่อไปนาก็ตาม ทุ่งท่าป่าเขาหุบเขาป่าพงดงดอน สิ่งที่แม่ได้มาอาหารอันอร็ดอร่อย แม่จะคิดถึงลูก บางครั้งเอาใส่เข้าไปในปากแล้ว ระลึกถึงลูกต้องคายออกมา สิ่งที่แม่เห็นว่าอร่อยที่สุดก็คิดถึงลูก จึงบอกว่าแม่ไปให้เอาไข่มาหา แม่ไปนาเอาปลามาป้อน แม่เลี้ยงมอนเข้าป่าสวนมอน โบราณกล่อมลูกอย่างนี้ สมัยก่อนเสื้อผ้าลูกจะได้นุ่งห่มนี้ไม่มีที่ซื้อที่ขาย ต้องผ่านกรรมวิธีจากมือของแม่ตั้งแต่ด้าย ตั้งแต่ฝ้ายมาเป็นเส้นด้ายเส้นไหม ต้องมาทอมาต่ำให้ลูกให้ผัวได้นุ่ง แม่ก็สะท้อนแม่เลี้ยงหมอนเขาป่าสวนม่อน เด็กอ่อนซ่อนมันลุกมันตื่นลูกหน่อยไห้ง่มไต่กระบอง สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า ลูกร้องไห้กดปั๊บว้ายังใครแน่มีผ้าอ้อมอนามัยพร้อม แต่กี้บ่มี ถ้าลูกร้องไห้ก็งมหากระบอง เอาไต้ห่อขอนดอกน้ำมันยางเอามาเขี่ยจุด เสียงท่มๆขี่เหี่ยวใส่แม่เลี้ยงลูกน้อยแม่นมันยากมันซ่า กลางคืนเราขี้ราดเราเยี่ยวรด แม่ก็ตื่นมามาทำสะอาด ไม่มีผ้าอ้อมอนามัย แม่ก็ลำพึงลำพันว่าทุกข์ยากขนาดนี้เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกน้อยแม่นมันยากมันซ่าพ่ออยากสาลูกผัวไปบวช คำว่าสาแปลว่าอยากสละลูกผัวไปบวช แต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่าผูกพันลูกของแม่ ในที่สุดแม่ก็ได้แต่ฝากความหวังไว้ เจ้าใหญ่มาขันเป็นยิ่งให้เจ้าไปไหว้ ขันเป็นชายให้เจ้าไปบวช ได้ยิ่งยวดในศีลในธรรม ได้จำนำคุณพ่อคุณแม่ พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ ถ้าเธอเติบโตมาไปแต่งงานที่ไหน เป็นคุณหญิงคุณนายไปได้ผัวได้ลูกไกลๆ ถ้าเป็นหญิง ก็ให้มาไหว้แม่บ้างเน้อ ถ้าเธอเป็นชาย ให้ไปบวช ให้บำเพ็ญธรรมยิ่งยวด จะได้มาลากมาเข็นมาฉุดมาดึงแม่จากนรกสู่สวรรค์ เจ้าใหญ่มาให้เจ้าไปบวชได้ยิ่งยวดในศีลในธรรม พ่อจำนำคุณพ่อคุณแม่ พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ แม่จะกล่อมไพเราะ คำกล่อมของแม่นี่เป็นคำพูด พูดระหว่างใจจริงของแม่ใส่ในสมองน้อยๆของลูก ลูกสมัยก่อนไม่มีวิทยุได้ฟัง ได้ยินแต่เสียงของแม่ จะจดจำ เดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ได้กล่อมลูก แม้แต่นมก็ไม่ให้กิน ย่านมันเหี่ยวโตคอด กลัวมันจะเสียทรง ความผูกพันก็เลยเหินห่าง คำกล่อมของแม่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถจะทราบได้ แต่เห็นพวกครูบาอาจารย์อยู่ตามบ้านพักครูเนี่ย ตกเย็นมาเลิกโรงเรียนกินเหล้า ตั้งกลุ่ม ร้องรำทำเพลง เมียเข้าครัวทำอาหารกับแกล้ม ลูกร้องไห้ในเปกวยลูกแน่กวยลูกแน่ ข่อยข้าเห็นนักกินมือขั้วใส่เกิบทีละกงสองกงว่าเมากันตลอดทั้งวันนาเพิ่นว่า เพิ่นกอมลูกเพิ่น สมพอลูกเพิ่นเกิดมาแห่งกึบกระลึบกึบกึบเก่งกว่าพอเองนะ